โอเคครับผมวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหมู SF นะครับผมวันนี้เราจะมาหายิงคนกันนะครับวันนี้ผมมีคนหนึ่งที่ผมจะล่านะแต่ผมไม่มั่นใจว่าเขาออนหรือเปล่านะผมอยากยิงเขามากเลย ผมดูก่อนไม่ออนนะครับ ช่างเขานะ งั้นเรามาหาห้องเล่นกันดีกว่าห้องนี้ไหม เต็มหรือยังโอ้โหเน็ตกากมากเลยเนี่ยผม โอ้คอมโบเฮ้ย กดลงไม่ทันฮัลโหลขอล่าง โอเคมาครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะหมดเวลาหรือยังเล่นได้อยู่นะ สักนาทีหนึ่งก็ยังดีนะ ปังเฮ้ย ใครเอาซองเงินมาวะไม่ได้ดู อ๋อสงสัยน้องโทนะ เอาหน้าผมไปนะครับเลยเล่นเอาซองเงินมาไม่ได้ดู นะผม เฮ้ยโอ้โห แฟนยังโหด กระโดดยิงไม่กระโดดยิงกระโดดนั่งเลยเมื่อกี้นี้ไปไหนแล้ว อุ้ย โหดจังวะ เจ็บนะครับตายไป แล้วยิงไม่โดนได้ไงวะอะไรวะเนี่ยอ๋อนะครับผม ตายแล้วสองตัวชิวๆ ไม่มีคนเข้ามาเลย วอร์มนะครับยังไม่ เอา อะไรเห็น ผมเห็นใช้ปืนพกใครวะ ใครวะ เฮ้ยโป้งเข้าหัวดิดีดหัว ดีดหัวไว้แม่งไม่ดีดหัวให้นะครับ น่าจะตรงนี้นะ ผมว่านะครับ เขามาทางนี้แหละน่าจะเจอแฟนนะครับเมื่อกี้นี้ นี่ไงเราโอ๊ยจ้าอุ้ยเฮียนึกว่าจะตายซะแล้วไอเวน โอเคครับ ได้ไหมสองตัว มาแล้วครับไอคนนึงเข้ามานะยศอะไรเอ่ย อ๋อสามเพชรเขียวนะครับได้อยู่ โดดใส่หัวก่อนเลย ผมว่าซองขาวก็เล่นดีนะโอ้โหแต่ว่ามันบางไปหน่อยนะครับ แบบยังไงอ่ะไม่ใช่บางนี่มันเบาไปหน่อยนะครับแบบ มันไม่แรงอ่ะมันก็เบาตามปืนนะฮะผมว่ามันน่า ถ้าตามจริงผมว่าซองนี้น่าจะสมดุลสุดแล้ว ความแรงก็พอดีแล้วก็ความเร็วเนี่ยนะครับความเร็วในการยิงอะไรเงี้ย เอ้า เข้าหัว เล็งหัวด้วย ผมว่าก็น่าจะโอเคนะสำหรับซองขาวนะครับคนที่เพิ่งเล่นนะก็ผมว่าซื้อซองขาวก็น่าจะดีนะครับ ซองทองก็เอาไว้แบบเจอชุดใหญ่ๆนะ ถ้ายิงแรงนะครับ โอ้ย โอ้โหนี่ไงบอกแล้วเม็ดเดียวเลยมีเสียงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ตายยืนนิ่งก็ตายปั๊มไก่ชิวๆลองปั๊มไก่ ใครตั้งชื่อรูปดาวผมเหรอผมถือปืนพกเหรอ ฮึบโอ้โหเก็บหมดเลยนะครับ เม็ดเดียวตาย คืออะไรเขาพูดอะไรกันผมไม่เข้าใจนะตอนนี้ผมงงมากเลยนะครับ มีเสียงอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับนกมันร้อง นกมันร้องให้กำลังใจผม นี่เรา โอเคครับแบ่งๆกันไปเนาะ ซองขาวก็ดีนะโอ้โห ตายสองเองว่า อย่างนี้แหละครับ ผม พอเจอคนเก่งหน่อยก็สู้ยากนะ อุ้ยเนี่ยมันลอยไปเลยเห็นนะเมื่อกี้ตัวผมลอยไปเลยนะเว้ยเพราะว่า มันผมว่าซองขาวว่ามันดีอย่างหนึ่ง มันดีอย่างหนึ่งนะมัน ยังไงวะแบบมันโดดได้ไกลอ่ะเพราะมันเบาอะครับ เห็นปะ เนี่ยมันโดดได้ไกลครับเนี่ยยิงหัวสบายเลยเนี่ย เป้งหลอยล้อหลอยอยู่ข้างๆเป้ง เป้งเข้าหัวนะครับ เล่นแบบชิวๆครับไม่ต้องเอาจริงมากนะ รอเจอแบบโหคนเก่งๆนี่ผมไปไม่เป็นเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเก็บ3โชว์โอ้ยไม่หมดก่อนนะโอเค ผมอ่านคลิปนี้แค่นี้พอดีกว่าเดี๋ยวผมไปอ่านอีกคลิปหนึ่งเก็บไว้ นะครับแล้วก็ลงทีเดียวเผื่อผมไม่มีเวลาแล้วนะครับก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับก็มายิงเล่นๆนะครับผมนี่เก่งอยู่นะคนนี้เก่งอยู่นะครับโอเคเพิ่งน่าจะกลับมาอ๋อคนนี้เพิ่งกลับมาเล่นโอเคฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม